せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ 87 หากรื้อคดีแล้วเจ้าคิดจะทำอย่างไร ทำอย่างไรหรือ เฟิงหมิงกอดอกตอบว่า ก็ย่อมต้องแต่งงานกับคนที่ควรแต่งด้วยนะสิ หัวใจพลันบีบรัด ดวงตาพลันสาดประกายคมกริบ อินเกอจื่อยื่นมือไปบีบคอเขา ไอสังหารรุนแรง คนที่ควรแต่งด้วย เรื่องพวกนี้เจ้าไม่ต้องยุ่งหรอก เฟิงหมิงเบือนหน้าไปทางอื่น เอ่ยอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อย ไม่ว่าอย่างไร ข้าก็ต้องการจะรื้อคดีให้สกุลกวนด้วย เขารู้ว่ากวนชิงเย่ยังมีชีวิตอยู่ เพียงแต่ไม่รู้ว่านางอยู่ที่ใด แต่ขอเพียงล้างมลทินให้สกุลกวนได้ นางก็น่าจะกลับมาได้ใช่หรือไม่ เด็กสาวหยาบกระด้างตรงไปตรงมาคนนั้น ไม่รู้ว่าหลายปีที่ผ่านมาต้องเผชิญความทุกข์ยากมากน้อยเพียงใด ในใจเขาสะทกสะท้อน แต่ไม่กล้าแสดงออกมา ต่อให้จู่ๆองค์ชายใหญ่จะคิดรื้อฟื้นคดีสกุลกวนขึ้นมาตรวจสอบใหม่ แต่ก่อนที่จะพลิกคดีได้จริงๆ จะให้อีกฝ่ายรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่ากวนชิงเย่ยังมีชีวิตอยู่ทว่าคนตรงหน้ากลับเงียบไปนาน ก่อนถามว่า ตอนนั้นคนที่ช่วยกวนชิงเย่หนีออกไป คือเจ้าใช่หรือไม่ ม่านตาสีน้ำตาลพันหดเล็ก สีหน้าของเฟิงหมิงขรึมลงทันใด เขาเบือนหน้าไปทางอื่นพลางบอกปัด องค์ชายใหญ่พูดเรื่องอะไร เหตุใดข้าฟังไม่เข้าใจ จวนเซียวชินหวังกับจวนราชทูตที่แคว้นอูล้วนเงียบเหงาเหมือนกัน นอกจากกวนจื่อก็ไม่มีใครมาที่เรือนของเขาอีก อินเกอจื่อครั้นจะอ้อมค้อม เอ่ยกับเขาตามตรง ก่อนหน้านี้ข้าคิดมาตลอด กวนชิงเย่ถูกคุมขังรับโทษทันอยู่ในคุก จะเอาความสามารถใดมาลักฟ้าสับเปลี่ยนตะวัน หนีออกจากคุกได้ มาวันนี้ได้เจอเจ้า ข้าก็เข้าใจแล้ว เฟิงหมิงสูดหายใจเฮือก มองอีกฝ่ายอย่างตะลึงงัน ยื่นมือไปคว้าอกเสื้ออินเกอจื่อเข้ามา เจ้าเจอเฟิงเย่แล้วหรือ อินเกอจื่อปัดมือเขาออกเหยียดยิ้มเย็น ไม่ตอบคำถามข้า ยังหวังจะให้ข้าตอบคำถามเจ้า
เฟิงหมิงกัดฟันกรอดจนใบหน้าเครียดขึง หลังจากลังเลครู่หนึ่งจึงยอมเปิดปาก
นี่เป็นการกระทำของข้าคนเดียว ไม่เกี่ยวกับจวนเจิ้นกัวโห
อินเกอจือหันกลับไปนั่งที่โต๊ะศิลาในลานเรือน จัดแขนเสื้อพลางเอ่ย
เล่ามาตั้งแต่ต้น เรื่องราวเป็นอย่างไร ทำไมต้องบอกเจ้า
เฟิงหมิงไม่ค่อยพอใจ คิ้วเข้มชี้ชัน อินเกอจือเอ่ยเสียงเนิบ
ข้าเจอกวนชิงเย่
พริบตา เฟิงหมิงก็มานั่งลงข้างเขาอย่างสงบเสงี่ยม แล้วสารภาพอย่างไม่เต็มใจ
แม่ทัพใหญ่กวนถูกทำร้ายจนตายในคุก สกุลกวนกำลังจะถูกประหารทั้งตระกูล ข้าช่วยทั้งครอบครัวนางออกมาไม่ได้ ช่วยได้แต่นางคนเดียว ดังนั้นจึงเตรียมการอย่างระมัดระวัง รอจนก่อนถึงวันประหาร 2-3 วัน ใช้ประโยชน์จากเส้นสายที่มี สลับตัวกวนชิงเย่ออกมา
ตอนนั้นกวนชิงเย่ไม่ยอมออกไป และไม่ยอมให้ใครต้องมาตายแทนตน คนสกุลกวนใช้เรื่องแก้แค้นมาโน้มน้าวนาง สุดท้ายก็ฟาดนางให้สลบแล้วแบกออกไป เพราะเหตุนี้เขาจึงไม่กล้าบอกนาง ว่าตนเป็นคนช่วยนางอยู่เบื้องหลัง เดิมในแม่คนนั้นก็เกลียดขี้หน้าเขาอย่างกับอะไร เรื่องผิดมหันต์เช่นนี้ เขาไม่มีทางสารภาพแน่
ต่อมานางก็ไปจากแคว้นเว่ยส่วนไปไหนนั้นข้าไม่รู้ เวลานี้นางอยู่ที่ใด ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน
พูดถึงเรื่องนี้ เฟิงหมิงก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อย เพราะนางเขียนจดหมายถึงหลายคน พาคนเหล่านั้นไปด้วย แต่ไม่เคยเขียนถึงเขาเลยสักฉบับ ต่อให้เป็นจดหมายด่าก็ยังดี สุดท้ายจากไปก็หายไป3 ปีแล้ว ไม่เคยมีข่าวคราวใดๆ ไม่เห็นว่าเขาเป็นว่าที่สามีสักนิด ฟังถึงตรงนี้อินเกอจือก็อารมณ์ดีขึ้นอย่างไร้สาเหตุ เขาลุกขึ้นจัดแจงเสื้อผ้า แล้วหันหลังกลับเข้าเรือน
นี่
เฟิงหมิงยื่นมือไปหยุดเขา
ข้าบอกหมดแล้ว เจ้าก็ควรบอกข้าไม่ใช่หรือ ว่าเวลานี้นางอยู่ที่ใด
อินเกอจือหันไปมองเขาด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ถามอย่างเฉยเมย
เหตุใดข้าต้องบอกเจ้า เมื่อครู่เจ้ามิใช่บอกว่า
พูดได้กลางคัน เฟิงหมิงก็กัดฟันกรอด หลับตาลง จากนั้นก็ปล่อยหมัดออกไป ไอ้คนเจ้าเล่ห์ เมื่อครู่เขาบอกว่าเจอกวนชิงเย่ แต่ไม่ได้บอกว่าหากตนสารภาพแล้วจะบอกว่ากวนชิงเย่อยู่ที่ใด บัดซบ อินเกอจือกระตุกมุมปาก หลบหมัดของเขาอย่างว่องไว แล้วโฉบเข้าไปในเรือน ปิดประตูลงด้าน ตอนที่กวนจือเก็บกวาดจวนหวังเรียบร้อย กลับมาก็เห็นเฟิงหมิงยืนทำหน้าทะมึงทึงอยู่ในลาน มือถือคบไฟ เตรียมจะโยนใส่ประตูเรือน
แม่ทัพใหญ่เฟิง
กวนจื่อแตกตื่นรีบวิ่งเข้าไปห้าม
ท่านจะทำอะไร
เฟิงหมิงถือคบไฟเอ่ยด้วยสีหน้าอึมครึม
เจ้าคนผู้นี้หลบอยู่ข้างในไม่ยอมออกมาข้าจะเผาเรือนเขาซะ
กวนจื่อไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดี พยายามดึงแขนของเฟิงหมิงแต่ก็ไม่ขยับ จึงใช้สองมือกอดตัวเขาไว้ พลางเอ่ยเสียงสั่น
นี่ท่านกำลังลอบทำร้ายหวังเยียนะขอรับ ท่านแม่ทัพใหญ่ ข้าไม่สน
เฟิงหมิงเอ่ยอย่างเดือดดาล
หากเขายังไม่ยอมบอกข้า ข้าจะเผาจวนหวังของเขาให้วอดไปเลย
กวนจื่อปาดเหงื่อบนหน้าผาก รู้สึกรันทดใจเหลือเกิน หากเป็นนายท่านคนอื่นมาอาละวาดก็ยังพอพูดง่ายหน่อย สามารถใช้เหตุผลพูดคุยได้ แต่เจอแม่ทัพใหญ่เฟิงท่านนี้ ต่อให้มีเหตุผลก็คุยกันไม่รู้เรื่อง เกิดอีกฝ่ายวู่วามขึ้นมา คงได้เผาจวนหวังวอดวายจริงๆแน่
มีอะไรเราพูดกันดีๆเถอะนะขอรับ
กวนจื่อทำหน้าจะร้องไห้
ท่านอยากรู้เรื่องใดหรือ
นึกถึงคนผู้นั้น ลำคอของเฟิงหมิงพลันตีบตัน ขอบตาเปียกชื้นเล็กน้อย เขาขยับปาก แต่สุดท้ายก็เหมือนหมดใจ โยนคบไฟทิ้ง แล้วสะบัดหลุดจากกวนจือ หันหลังเดินจากไป ช่างเถอะ อินเกอจือไม่ยอมบอก ต่อให้เขาเผาที่นี่ก็เปล่าประโยชน์ แทนที่จะถาม มิสู้ไปตามหาเองดีกว่า
ท่านแม่ทัพใหญ่
ผู้ติดตามที่รออยู่นอกประตูร้อนรนยิ่งนัก พอเห็นเขาเดินออกมาก็รีบเข้าไปหา
เมื่อครู่มีข่าวส่งมา เรือนของตระกูลเหอหลานโกลาหลใหญ่แล้ว ไต่เท้าเหอหลานเก็บข้าวของหนีไปคนเดียวแล้วขอรับ
ถูกองค์ชายใหญ่ชี้ตัวต่อหน้าทุกคน ว่าเป็นโจรขายแผ่นดินที่ถูกอี้กัวหรูซื้อตัว ต่อให้หวงตี้ไม่สนใจ แต่เหอหลานฉางเต๋อมิได้โง่ ต้องฉวยโอกาสที่ยังหนีได้ หนีไปให้ไกลที่สุด เฟิงหมิงสีหน้าหม่นทะมึน พลิกตัวขึ้นหลังม้าทันที กระตุกบังเหียนเร่งม้า ปากก็ด่า
ไอ้เต่าหัวหด โชคดีที่บิดาไหวตัวเร็ว ให้คนไปเฝ้าที่จวนเหอหลานล่วงหน้า หาไม่คงปล่อยให้เขาหนีรอดไปได้
เหอหลานฉางเต๋อมีชีวิตสุขสบาย ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขากลับมาที่หลี่ตู และได้เป็นขุนนางตรวจสอบ ได้รับผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำ ไม่มีเรื่องใดให้เดือดเนื้อร้อนใจ ยามนี้ตัวจึงอ้วนเป็นลูกหนัง คนดีอายุไม่ยืน คนชั่วยืนยงคงกระพันจริงๆ คอยดูเถอะ หากจับตัวได้ เขาจะจับถลกหนังซะ ทางนี้ไล่ตามฝุ่นตลบ ทางนั้นก็หนีหัวซุกหัวซุน เดิมเหอหลานฉางเต๋อคิดว่าออกจากเมืองได้ก็จะปลอดภัย เขาเพิ่งได้ข่าวก็รีบหนีทันที คงไม่มีใครไหวตัวเร็วไปกว่าเขาแล้ว แม้จะเสียเวลาพอสมควรกับการเก็บข้าวของ และถูกเหล่าสตรีน่ารำคาญในบ้านพยายามเหนี่ยวรั้งไว้ แต่หากฉวยโอกาสตอนกลางคืนออกจากเมืองไปได้ ชีวิตเขาก็น่าจะปลอดภัย แต่เขาคิดไม่ถึงว่าออกจากเมืองมาได้หนึ่งลี้ จู่ๆรถม้าก็สั่นโคลง จากนั้นตัวรถก็เอียงวูบไปทางด้านหนึ่ง ล้มกระแทกพื้นอย่างแรง ม้าตกใจกระชากตัวออกวิ่ง คนที่อยู่ในรถถูกเหวี่ยงจนแผ่เสียงร้องไม่หยุด กว่าคนเบื้องหลังจะตัดสายบังเหียนให้ เขาก็บอบช้ำโชกเลือดไปทั้งตัว เหอหลานฉางเต๋อคลานออกมาจากรถม้าตัวสั่นเทา ขณะกำลังจะยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดเลือด รองเท้าหุ้มแข้งสองคู่ก็ปรากฏขึ้นในสายตา หัวใจพลันกระตุกวูบ เมื่อเงยหน้าก็เห็นใบหน้าไม่คุ้นเคย มีหนวดเครารุงรัง ชั่วดีอย่างไร ใต้เท้าก็เป็นถึงขุนนางตรวจสอบ เหตุใดจึงทำตัวเหมือนโจรลักลอบหลบหนีกลางดึกเล่า เฟิงเย่อยากแสยะยิ้มให้เขา ทว่าพอเห็นใบหน้านี้ นางก็ยิ้มไม่ออก ความเครียดแค้นในดวงตาระเบิดออกมาดุจน้ำตกพันชื่อ ราวกับจะกระหน่ำใส่คนตรงหน้า ให้ร่างแหลกลานในทันที เจ้าโจรทรยศสมควรตาย เหอหลานฉางเต๋อตกใจกับสายตาของนาง จนถอยกลับเข้าไปในรถม้า เขานิ่วหน้าทำเป็นถามเสียงดุดัน ทั้งที่ในใจหวาดกลัว
เจ้าเป็นใคร
เฟิงเย่ค่อยๆย่อตัวลง ในมือนางถือมีดสั้น น้ำเสียงเยียบเย็น ข้าเป็นฝันร้ายของเจ้าอย่างไรเล่า ทางที่ดี นับจากนี้เจ้าจงหนีให้เร็วที่สุด หาไม่หากถูกข้าจับได้ เจ้าก็จะเป็นเช่นนี้ สิ้นคำ มีดสั้นในมือนางก็ปักลงบนข้อเท้าของเหอหลานฉางเต๋ออย่างแรง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั้งแถบชานเมือง คนที่ได้ยินถึงกับขนลุกชัน เฟิงหมิงที่กำลังไล่ตามมาโดยไม่รู้ทิศทาง ดวงตาเป็นประกายวาบ รีบมุ่งไปยังต้นเสียงทันที มีดสั้นคมกริบแทงทะลุเนื้อ ปักลงบนจุดอ่อนนุ่มใต้กระดูกข้อเท้าพอดิบพอดี เสียงเอ็นข้อเท้าขาด ส่งผ่านมีดสั้นมาถึงมือเฟิงเย่ ดวงตานางพลันแดงก่ำ เจ็บหรือไม่ นางถามเสียงเบา กลัวหรือไม่ เหอหลานฉางเต๋อร้องโวกเวกราวกับเห็นผี พลางกระถดถอยหลัง ขาใช้การไม่ได้แล้ว การเคลื่อนไหวจึงยากลำบาก เขากัดฟัน แววตาเป็นประกายในความมืด มองคนเคราครึ้ม ค่อยๆย่างสามขุมเข้ามาหา พลางแตะอาวุธลับในแขนเสื้อ แล้วฉวยโอกาสที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว โยนออกไปอย่างรวดเร็ว อย่างไรเสียก็เป็นคนรู้วรยุทธ์ ต่อให้กบดานมาหลายปี และไม่มีวรยุทธ์แล้ว แต่พื้นฐานก็ยังคงอยู่ เมื่อครู่เหตุฉุกละหุก จึงไม่ทันตอบสนอง ยามนี้พอตั้งตัวจึงตอบโต้ออกไป เฟิงเย่หลบอาวุธลับได้อย่างหวุดหวิด นางกระตุกมุมปาก มองเขาพลางเอ่ย แรงมือดีนี่ หลัวเห่าที่อยู่ด้านข้างก้าวเข้าไป คว้าแขนทั้งสองข้างของเขาแล้วกระชากอย่างแรง ไม่ ไม่นะ เหอหลานฉางเต๋อเจ็บจนดิ้นพร่านกับพื้น เขาเหมือนหนูที่ขโมยกินจนตัวอ้วนตุตะ บิดเร่าทุรนทุราย ดูน่าสยดสยองยิ่งนัก หากยังไม่วิ่งอีก ข้าจะไปหาแล้วนะ เฟิงเย่กำมีดสั้น เดินไปหาเขาทีละก้าว ทำสิ่งใดไว้ ผลกรรมย่อมคืนสนอง สวรรค์เคยปราณีผู้ใดหรือไม่ ใต้เท้าเหอหลาน
เจ้า ข้ากับเจ้าไม่มีความแค้นต่อกัน เจ้าจะทำอะไร
เหอหลานฉางเต๋อกลัวจนตัวสั่น เจ็บจนน้ำตาไหลพราก เขาลากขาข้างหนึ่งกับแขนสองข้าง กระเสือกกระสนไปตามพื้น ใช้ขาที่ยังดีอีกข้างกระดึบตัวออกห่าง สีหน้าหวาดผวาราวกับเห็นยมทูตขาวดำ เฟิงเย่หัวเราะออกมา ค่อยๆเดินตามเขาไปเรื่อยๆ พลางเอ่ยทีละคำ ไม่มีความแค้นต่อกันอย่างนั้นหรือ ใต้เท้าเหอหลานเป็นคนใหญ่คนโตแล้ว ขี้หลงลืมจริงๆ เจ้าหักหลังกองทัพเว่ย ขายความลับให้แคว้นอูทำให้กวนชังไห่ถูกใส่ร้ายว่าทรยศแผ่นดิน ยังจะบอกว่าไม่มีความแค้นกับข้าอย่างนั้นหรือ เหอหลานฉางเต๋อสูดหายใจเฮือก ดวงตาเหลือกถลน แผ่เสียงโหยหวน
เจ้าเป็นคนสกุลกวนหรือ
เฟิงเย่อยากจะทำให้เขาขวัญเสียอีกสักหน่อย ทว่าทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าม้าดังใกล้เข้ามา มีคนมาช่วยเขาหรือ สีหน้าเฟิงเย่พลันเครียดขรึม ส่งสายตาให้หลัวเฮา เขารีบชักกระบี่ออกมาพาดคอเหอหลานฉางเต๋อ จากนั้นก็มองไปทางทิศตะวันออก ม้ากลุ่มหนึ่งห่อตะบึงมาทางนี้ พอเห็นรถม้าพลิกคว่ำอยู่บนพื้น คนที่นำหน้าสุดก็ถอนหายใจโล่งอก พลางสบถเบาๆ
หนีไวนัก
ได้ยินเสียงนี้ เฟิงเย่ก็ขนลุกซู่ เฟิงหมิงพลิกตัวลงจากหลังม้า ชุดคลุมยาวสีดำสนิทงามสง่า ปลิวสะบัดตามการก้าวเดิน กลืนไปกับยามราตรี มีเพียงเข็มขัดที่ทำจากทองแดงส่องประกายจางๆท่ามกลางความมืด เขาผ่านหน้านางไปดุจสายลมพัดผ่าน มิได้มองนางสักนิด พุ่งเข้าไปดูเหอหลานฉางเต๋อที่สภาพปางตายเป็นอย่างแรก จากนั้นจึงเงยหน้าขึ้น มองว่าผู้กล้าคนใดให้การช่วยเหลือ
รองแม่ทัพหลัว
เห็นคนตรงหน้า เฟิงหมิงก็อึ้งงัน
ท่านกลับมาหลี่ตูแล้วหรือ
หลัวเห่าหัวเราะแห้งๆพลางผงกศีรษะ สายตาหลุกหลิก เฟิงหมิงยืดตัวตรง คล้ายสังเกตถึงความผิดปกติบางอย่าง เขาค่อยๆหันไปมองทางด้านหลัง แสงจันทร์สุกสกาว ใต้แสงจันทร์มีคนผู้หนึ่งแต่งกายในชุดบุรุษ ขณะที่เขากำลังจะพูด คนผู้นั้นก็วิ่งออกไปไกล50 ก้าวแล้ว
กวนชิงเย่ เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้
เฟิงหมิงคำรามลั่น ในตาทั้งสองแดงก่ำ เขาวิ่งไล่ตามไปทันที เฟิงเย่แตกตื่นลนลาน ขณะวิ่งไปก็บีบจมูกดัดเสียงตนเองไป
เจ้าจำผิดคนแล้ว บัดซบ
เฟิงหมิงตวาดเกรี้ยว
ทั้งหลี่ตูมีแต่เจ้าคนเดียว ที่เห็นข้าก็วิ่งหนีไปไกลลิบ เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือ หยุดเดี๋ยวนี้
หากเป็นเมื่อก่อนเขาอาจไล่ตามนางไม่ทัน แต่บัดนี้ไม่รู้เป็นเพราะวรยุทธ์ของเขาพัฒนาขึ้นมากหรือไม่ ไม่ทันไรก็คว้าไหล่นางได้แล้ว ไม่ต้องหยุดคิด เฟิงหมิงก็พลิกมือคว้าคนเข้ามากอดไว้แน่นในอ้อมแขน ท่อนแขนแกร่งดุจเหล็กกล้ารัดเฟิงเย่จนไอออกมา เพราะหายใจไม่ออก นางอยากยื่นมือไปตะบันหน้าเขานัก แต่มองกำปั้นน้อยๆไร้เรี่ยวแรงของตนแล้วก็ได้แต่ถอนใจ กรอกตาขาวบอกว่า แม่ทัพใหญ่เฟิง โปรดสำรวมด้วย
สำรวม
มือที่บีบหัวไหล่นางคลายลง เฟิงหมิงดวงตาลุกโชน ราวกับดวงดาว
หมายความว่าอย่างไร
เฟิงเย่ยกมือปัดแขนเขาออก เอ่ยยังปวดเสียนเวียนเกล้า สกุลกวนถูกตัดสินว่ามีความผิด การแต่งงานระหว่างข้ากับท่านถือเป็นโมฆะ แม้ท่านจะดีใจที่ได้พบสหายเก่า แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ หัวคิ้วของเฟิงหมิงขมวดมุ่น เขาเก็บมือกลับอย่างไม่ใคร่เต็มใจนัก มองนางอย่างจริงจังพลางเอ่ย
ข้ารู้ว่าเจ้าจะต้องกลับมาล้างแค้น ดังนั้นจึงยังไม่รีบร้อนคุยเรื่องชายหญิงกับเจ้าตอนนี้ เจ้าจะทำอะไร ข้าจะช่วยเจ้าเอง
ไม่รบกวนแล้ว เฟิงเย่ยกมือปิดหน้า หากท่านไม่เข้ามาเสียก่อน เหอหลานฉางเต๋อคงตายไปแล้ว เหอหลานฉางเต๋อเขาเพิ่งนึกถึงจุดประสงค์ที่ตนออกนอกเมืองขึ้นมาได้ จากนั้นก็ดึงนางกลับไปตรงหน้าเหอหลานฉางเต๋อ นิ้วหน้าเอ่ยว่า
สภาพเขาร่อแร่เต็มที่ แทนที่จะฆ่าทิ้ง มิสู้เก็บไว้เป็นหลักฐานในศาล พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้แม่ทัพใหญ่กวน
ไม่ เฟิงเย่ส่ายหน้า
ข้าต้องการฆ่าเขาเท่านั้น แต่ก่อนเจ้าก็เป็นคนฉลาดดี เหตุใดยามนี้ถึงได้ใจร้อน ขาดความยั้งคิดนัก
เฟิงหมิงจ้องนางพลางโคลงศีรษะ หันไปเอ่ยกับหลัวเฮา
มัดเขาไว้ แล้วส่งไปที่จวนเซียวหวัง
จวนเซียวหวัง เฟิงเย่ไม่เข้าใจ นั่นคือที่ใด
รังใหม่ของอินเฉินปี้
เฟิงหมิงรวบตัวนางไว้ คว้าอานม้าด้วยมือข้างเดียว แล้วเหวี่ยงตัวขึ้นไป
เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเซียวชินหวัง เจ้าไม่รู้หรือ
เหตุใดจึงกลายเป็นชินหวังไปได้ เฟิงเย่ขยับตัวบนหลังม้าถามว่า หวงตี้ยังไม่คิดจะแต่งตั้งรัชทายาทอีกหรือ
แคว้นเว่ยมีรัชทายาทแล้ว เป็นองค์ชายรองอินเฉินเจีย
หา เฟิงเย่พลันนึกถึงสายตาของอินเกอจื่อในยามนั้น สูดหายใจเฮือกถามว่า หวงตี้เลอะเลือนไปแล้วหรือ ไม่แต่งตั้งคนมีความสามารถอย่างอินเกอจื่อเป็นรัชทายาท กลับไปแต่งตั้งคนไม่ทำอะไรเลยอย่างองค์ชายรองเป็นรัชทายาท
ข้าเองก็ไม่เข้าใจ
เฟิงหมิงกระตุ้นม้ามุ่งไปข้างหน้า เอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์
แม้ข้าจะไม่ชอบเขา แต่เขาก็มีพร้อมทั้งสติปัญญาและความกล้าหาญ นับเป็นบุคคลเปี่ยมความสามารถแห่งยุคที่หาได้ยาก หากเขาได้เป็นหวงตี้ ย่อมเป็นหวงตี้ผู้ปรีชาในรอบ100 ปี ปกปักแผ่นดินแคว้นเว่ยให้คงอยู่สืบไปได้ในยามวุ่นวาย แต่หากเป็นองค์ชายรอง นั่นก็พูดยากแล้ว
เฟิงเย่เงียบไปนาน ก่อนหัวเราะเบาๆ เช่นนั้นก็คงเดินทางสายเดียวกันได้แล้วจริงๆ ในอดีตเว่ยเหวินตี้เพียรใช้คำพูดสละสลวยสวยหรูมาอบรมให้อินเกอจื่อทุ่มเทความภักดีต่อราชวงศ์เพียงใด ยามนี้เผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาแล้ว เกรงว่าคนที่แยกแยะผิดถูกชัดเจนอย่างอินเกอจือคงไม่ปกป้องหวงตี้อย่างไม่ลืมหูลืมตาอีก ถึงอย่างไรเขาก็จากแคว้นเว่ยไปปีกว่า จะยังต่อกรกับหวงตี้ได้จริงหรือ ระหว่างที่คิดก็มาถึงจวนเซียวชินหวังพอดี เฟิงหมิงดึงสายบังเหียนให้ม้าหยุด แล้วกดเสียงต่ำถามว่า
เจ้าได้พบองค์ชายใหญ่แล้ว และยังให้เขารู้ว่าเจ้าคือกวนชิงเย่ใช่หรือไม่
เฟิงเย่พยักหน้า ถามด้วยความสงสัย รู้ได้อย่างไร
เขาเป็นคนบอกข้าเอง
เฟิงหมิงอุ้มนางลงจากหลังม้าท่าทางไม่ชอบใจ
เจ้ายังชอบเขาอยู่หรือ
เหลวไหล เฟิงเย่เบือนหน้าหนี หรี่ตาจ้องไปทางเหอหลานฉางเต๋อที่ถูกหลัวเห่าลากลงมาจากหลังม้าด้านหลัง เลิกชอบตั้งนานแล้ว อย่างนั้นหรือ ดวงตาของเฟิงหมิงพลันเป็นประกาย ฉีกยิ้มกว้าง ใบหน้าคมสันหล่อเหลา ยิ้มจนคิ้วตาโค้ง ทำเอาเฟิงเย่เห็นแล้วรู้สึกสะท้อนใจ เมื่อยังเยาว์ไม่เข้าใจเรื่องความรัก คิดแต่ว่าต้องแต่งงานกับคนที่ตนชอบเท่านั้น ไม่เห็นค่าคนที่ทำดีกับตนแม้แต่น้อย ยามนี้เมื่อตระหนักได้ว่าตนหุนหันเกินไป ก็หันหลังกลับไม่ได้เสียแล้ว
ไปเถอะ เข้าไปแล้วค่อยว่ากัน
อินเกอจือกำลังจะเข้านอน จู่ๆก็มีคนถีบประตูห้อง จากนั้นก็ได้ยินเสียงเฟิงหมิงดังขึ้น
นี่ถึงกับลงดานประตูด้วยหรือ อินเฉินปี้ เจ้าเป็นเต่าหรืออย่างไร
อินเกอจือพลิกตัวเข้าด้านในอย่างไม่แยแส แล้วหลับต่อทว่ากลับได้ยินเสียงเฟิงเย่ องค์ชาย เราจับเหอหลานฉางเต๋อมาแล้ว หัวใจกระตุกวูบ เขาพลิกตัวลุกขึ้นนั่ง มองไปทางประตูห้องอย่างไม่อยากเชื่อหู เมื่อครู่ตอนที่เฟิงหมิงจะจากไป ยังบอกว่าไม่รู้ว่านางอยู่ที่ใดมิใช่หรือ นี่เพิ่งผ่านไปเท่าใดเอง เหตุใดพวกเขาจึงมาพร้อมกันได้ หรือเขายังไม่ตื่นจากฝัน อินเกอจือกลั้นลมหายใจ เงี่ยหูฟังความเคลื่อนไหวด้านนอก ไม่ได้ยินเสียงคนคุยกันอีก สีหน้าจึงผ่อนคลายลง ลูบหน้าอกตนเองเบาๆ แค่หูฝาดไป ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ